I don't know why I.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะออมก็จะมาบอกไอเทมที่ควรมีติดตู้ เป็นไอเทม basic สำหรับการแต่งตัวอะไรเงี้ยที่มีแล้วเขาเรียกว่าไงมันกันตายได้ แล้วก็ควรมีติดตู้จริงๆ เป็นอะไรที่ basic ทุกคนสามารถใส่แล้วก็ mix and match ได้ง่ายๆนะคะ โอเค ก็อันนี้นะคะขอ disclaimer ไว้นิดนึงว่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลอาจจะตรงกับเพื่อนๆ หรือไม่ตรงกับเพื่อนๆ ก็ได้ถือว่ามาบอกต่อมาแนะนำสำหรับ สิบ ไอเทมของออมที่ออมคิดว่าควรมีติดตู้ละกันเนาะ ไอเทมแรกนะคะก็จะเป็น baby tee ค่ะทุกคนจะเป็น baby tee เข้ารูปแล้วก็สีพื้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสั้นหรือว่ายาวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ว่าส่วนตัวออมจะชอบอะไรที่มันยาวหน่อย มันจะได้ใส่ง่ายๆ แล้วก็เข้าได้กับทุกกางเกงที่เรามีหรือว่ากระโปรงที่เรามีเนาะก็อันนี้นะคะจะเป็นของเอ่อ Bershka ค่ะออมได้มาเนาะทุกคนก็จะเป็นทรง baby tee ตัวเล็กๆ แบบนี้เลยสังเกตว่าทรงที่ออมมองว่า baby tee ที่สวย มันจะมีความ เก้าสิบ นิดๆก็คือจะแบบแขนแคบแขนสั้น แล้วก็คอประมาณนี้ไม่ติดคอจนเกินไป แล้วก็ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ทุกคนจะเห็นนี่ ให้ดู ทุกคนจะเห็นได้แหละว่าทรงน้องจะมีความแบบเข้ารูปเห็นปะเข้ารูปเข้าตัวไปเลย ซึ่งออมมาชอบมาก แล้วก็เป็นทรงที่สวยมากนะคะ ถ้าใครคิดไม่ออกก็ลองไปดูของ Bershka ได้เป็น basic มากๆนะ หรือว่าจะเป็นตาม ไอ จี มีลวดลายมีอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย หรือว่าจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Stylist_Shop เดี๋ยวออมขึ้นรูปให้ดูอันนั้นก็คือทรงสวยเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่เข้ารูปไม่เข้ารูปเท่านะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น tank top ค่ะ ซึ่ง tank top ก็จะมีหลากหลายทรง ขึ้นอยู่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะ เดี๋ยวออมจะมาแนะนำว่าของออมมีตัวไหนที่เป็น tank top ที่ออมชอบบ้างนะคะเอ่อทรงแรกก็จะเป็นตัวที่ออมใส่อยู่เลย อันนี้จะเป็นของ H and M เป็นคอแบบคอยูกว้างๆเนาะ แล้วก็จะมี detail เป็นลูกไม้นิดนึง อันนี้ก็คือสวย จะมี detail ขึ้นมาหน่อยนะ ก็อันนี้คือสามารถใส่กับกางเกงยีนแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นทรงนี้ที่รู้สึกว่าควรมีมากๆ ซึ่งออมมีแบบสีสีเลยอะค่ะ ก็จะเป็นทรงนี้ของ H and M นะคะ เป็นทรงแบบเว้าแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของ H and M แล้วก็สังเกตได้ว่าความยาวเนี่ยออมจะเลือกความยาวที่มันไม่ได้ไม่ได้สั้นมากอะอย่างตัวนี้ก็คือจะบนสะดือมานิดนึง แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะประมาณแบบสะดือนะคะ ก็คือจะไม่ได้สั้นมาก แล้วก็สีทุกคนคิดดูออมชอบทรงนี้มาก เป็นทรงที่ใส่แล้วผอมมากๆนะคะ ก็เลยมีหลายสีเลย มีฟ้า มีเขียว มีเทา มีดำ มีขาว คือมีหมดเลย แต่ว่าวันนี้หยิบมาให้ดูแค่สี่สีเนาะ ชอบมากแล้วก็ผ้าดีนะคะ นี่เป็นของ H and M ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เอง ก็คือสามารถไปดูกันได้ ใครที่มองหา tank top basic basic ราคาน่ารักน่ารักเนาะ แล้วก็จะมีอีกสองทรงที่อยาก recommend อีกทรงหนึ่งจะเป็นทรงแบบนี้ค่ะ จะเป็นกล้ามยาวแบบนี้เลย เวลาใส่ก็คือถ้าอยากให้สั้นก็มัดด้านหลังได้นะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์อติภาเนาะ ทุกคนจะสังเกตว่าถ้าออมชอบทรงออมจะซื้อทั้งหมดหลายตัวแล้วก็หลายสี อันนี้ออมได้มาสามสีเป็นเทาเข้มแบบนี้ เห็นไหมว่ามันจะยาวค่อนข้างยาวมาก แล้วก็มีสีเขียวเข้ม เขียวขี้ม้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีนี่ สีนูดน้ำตาล เป็นสี basic สังเกตได้ว่าจะเป็นโทนสี basic แล้วก็ทรงใส่ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือผ้าดีนุ่มใส่สบาย เป็นทรงที่ทุกคนควรมีติดตู้เหมือนกัน ช่วงนี้เทรนด์ที่มันมาก็จะเป็นเสื้อตัวที่มันไม่สั้นมาก ไม่ crop ใต้หน้าอกนะคะ จะเป็นแบบบนสะดือหรือว่ายาวลงไปอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือจะฮิตมาก หรือว่าจะเป็นอีกทรงหนึ่งซึ่งจะมีความโค้งขึ้นคอมาหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นของ Stylist_Shop ออมก็ชอบเหมือนกัน ตัวผ้าเขาจะเป็นผ้าล่องเนื้อหนาแบบนี้ ออมชอบมาก มีสามสี จริงๆมีสีชมพูด้วย ไม่ได้หยิบมานะคะ มีครบสีของเขาเลย ต่อมาเป็นอีกหนึ่ง item ที่ออมมองว่าอันนี้ก็ทำให้การแต่งตัวเรามัน easy ขึ้น ก็คือเป็น Tube top หรือว่าพวก bandeau top พวกเกาะอกต่างๆนะคะ ออมจะมีหลากหลายแบบ จริงๆเกาะอกเนี่ยสามารถ adapt ไปได้หลายแบบเลย อาจจะมีลูกเล่นหรือไม่มีลูกเล่นก็ได้ แต่การใส่เสื้อเกาะอกเนี่ยมันจะทำให้เราดูสรีระช่วงบนดูเพรียวขึ้นแล้วก็ถ้ายิ่งเข้ารูปก็จะยิ่งดูเอวเล็กดูตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ ซึ่งออมจะเอามาให้ดูประมาณ ไม่กี่แบบ สามสี่ แบบอะ แบบแรกก่อนเลย อันนี้ก็คือจะเป็นทรงที่ทุกคนเห็นไหมว่าน้องจะมี detail เล่นเล็กๆ แต่ก็ยังคงความ basic อยู่ ก็คือมีพับนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น tube top ธรรมดาที่มีความยาวหน่อย ผ้าเนื้อหนานะคะ อันนี้ออมก็ได้มาจากเวียดนามเหมือนกัน สีเทาเห็นไหม เป็น basic ธรรมดาเลย อันนี้ก็คือใส่บ่อย แล้วก็อีกอันนึงเป็นร้านในไทยนะคะ นั่นก็คือ atipashop อันนี้จะสั้นหน่อยสำหรับใครที่ตัวสูง แต่ว่าถ้าเป็นออมเนี้ยก็จะบนสะดือไม่ได้สั้นมาก อันนี้ออมมีสองสีนะคะ เอามาให้ดูมีสีฟ้าแบบนี้แล้วก็สีดำเนี่ยก็จะเลือกสีเป็นโทนสีที่คิดว่าชอบแล้วก็ใส่ได้ง่ายๆเนาะ ส่วนอีกอันนึงอันนี้เป็นของ Stayslay นะคะ จริงๆน้องเป็นเสื้อผูกคอ ซึ่งทรงผูกคอที่อันเนี้ยทำอ่ะก็คือทรงสวยอยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถเอามา adapt ให้เป็นเกาะอกธรรมดาได้ ทุกคนเอามีหลายสีเลยทำมาหลายสีมากๆ เพราะมันเป็นทรง basic ที่ใส่ได้ง่ายเนาะ เออเอาที่ผูกคอเก็บ แล้วก็เป็นเกาะอกได้ เป็นเกาะอกตัวยาวนี่เป็นเกาะอกตัวยาวแบบนี้ ซึ่งก็จะประมาณสะดือหรือต่ำกว่าสะดือนิดนึงขึ้นอยู่ความสูงของทุกคนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกางเกงยีนนะคะ ซึ่งขอเน้นย้ำว่าเป็นเอวต่ำ คืออันเนี้ยอาจจะแล้วแต่คนเลย ถ้าคนชอบเอวสูงก็ไปที่เอวสูงได้ แต่ออมรู้สึกว่าการใส่กางเกงเอวต่ำมันทำให้ออมสบายพุงตอนกินมากขึ้น หนึ่ง สอง ก็คือมันทำให้หุ่นของออมดูเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้น อันนี้ก็คือแล้วแต่ body ของคนเช่นกัน แต่ว่าออมเป็นคนท่อนบนนะเล็ก แต่ท่อนล่างใหญ่มาก แบบตั้งช่วงตัวเล็กนะคะ แล้วก็เป็นคนตัวสั้นด้วย การใส่เอวต่ำทำให้ออมดูสูงขึ้น เพราะฉะนั้นออมก็เลยจะชอบใส่เอวต่ำมากๆ ถ้าใครที่หุ่นประมาณกันก็น่าจะใส่แล้วสวยเลย เพราะว่ามันทำให้ดูสูงขึ้นจริงๆ ดูทำให้ดูตัวยาวขึ้น ดูขายาวขึ้น ทั้งที่ปกติใส่เอวต่ำอาจจะต้องดูตัวเล็กลงใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบกางเกงทรง baggy baggy เอวต่ำ แล้วแต่เลยว่าทุกคนสามารถหาได้ที่ไหน อย่างอันนี้ออมซื้อจากเว็บนอกมา Pretty Little Thing นะคะ ทรงก็จะ baggy หน่อยๆ ส่วนอันนี้เป็นแบรนด์ไทยค่ะ ชื่อแบรนด์ว่า ravve นะคะ หรือออมไม่แน่ใจว่าออมอ่านถูกไหม เป็นสีเข้ม คือออมมีเอวต่ำหลายสีเลย แต่วันนี้หยิบมาให้ดูทั้งหมด สอง สี อันนี้ก็จะเป็นทรง basic basic เห็นไหมจะน้องจะมีความ baggy มีความแบบอะไรอย่างนี้ ทุกคนสามารถเลือกได้ตามที่ตัวเองชอบ แล้วก็คิดว่าจะใส่ได้นานๆ ต่อมาเป็นกระโปรงค่ะทุกคน เป็นกระโปรงยีนแบบ mini skirt เอวต่ำ ออมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ควรมีติดตู้นะ เอาไว้ใส่กับ tank top เมื่อกี้ที่พูดไป หรือว่าเสื้อตัวอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือได้หมด เป็นอะไรที่ใส่ง่าย อันนี้คือสำหรับออม ออมรู้สึกว่า ออมเป็นคนชอบใส่ mini skirt มากๆ เพราะเป็นคนตัวเล็กก็คือตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ เวลาใส่ mini skirt มันทำให้ขาดูยาวขึ้น แล้วก็ดูผอมลงพอเป็นเอวต่ำอย่างที่แจ้งไปเนาะ ออมจะมีหลายแบบเลยทุกคน อันนี้จะเป็นยีนธรรมดา มีปลายขาดรุ่ยๆ หรือว่าอันนี้จะเป็นแบบสีดำ หรือว่าจะเป็นลายทางใดๆ คือ คือมีเยอะมาก อะ ให้ดูเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่ง สามารถแบบแต่งเป็นอีกลุคหนึ่งได้ หรือนี่ น้องกระโปรงสีชมพู อันนี้จะเอวใหญ่หน่อย แต่ว่าใส่ออกมาแล้วน่ารักมาก สีดำ basic ติดหมุดนะคะ อันนี้จะเป็นร้านมือสองนะ เดี๋ยวออมขึ้นชื่อร้านไว้ให้ แต่ไม่แน่ใจตอนนี้เขายังขายอยู่ไหม เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าของจะหมดนะ ก็จะเป็นมือสอง ตัวนี้ก็คือน่ารักมากชอบมาก สั้นเนี่ย ความสั้นก็ขึ้นอยู่กับคนเลยว่าชอบประมาณไหน อย่างออมเนี่ย ส่วนตัวเป็นคนชอบสั้นมากๆ ออมจะใส่แบบอยู่ที่ สิบ นิ้ว สิบเอ็ด นิ้ว พอเวลาเป็นเอวต่ำ ก็ใส่อยู่ที่ สิบ นิ้ว สิบเอ็ด นิ้ว แล้วใส่ออกมามันพอดีกับส่วนสูง พอดีกับสัดส่วนของออมนะคะ แต่เพื่อนๆที่ตัวสูงเนี่ยก็แนะนำให้หาความยาวที่มัน สิบสอง สิบสาม ขึ้นไป เพราะว่าไม่งั้นมันจะสั้นมากๆ ถ้าสมมติซื้อ สิบ เหมือนออมแล้วเพื่อนๆสูงสัก หนึ่งร้อยหกสิบ ก็คือตูดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกความ ความยาวของกระโปรงดีๆนะ อันนี้เป็นของ Urban Urban Outfitter เป็นอีกทรงหนึ่งที่ออมชอบมาก นี่ทุกคนดู สวยมาก อันนี้คือแบบได้มาแพงมาก แต่ว่าเป็นทรง cargo mini skirt ออมรู้สึกว่า mini skirt มันใส่ง่าย เท่านั้นยังไม่พอ มีตัวอย่างมาให้ดูอีกก็คือ อันนี้นะคะ เป็นของ Stayslay ออมเอามาให้ดูทั้งไซส์ S แล้วก็ไซส์ M ไซส์ M จะยาวขึ้นมาหน่อย ส่วนตัวออมชอบใส่ไซส์ S นะ ก็เป็นทรง basic ธรรมดา สีขาวสีดำ เพื่อนๆควรมีติดตู้ เพราะว่า อ่ะ สมมติเราใส่อันนี้กับเสื้อ crop สักหนึ่งตัว หรือ baby tee สักหนึ่งตัว ก็ผ้าใบคู่หนึ่งคือจบออกจากบ้านได้แล้ว แล้วก็ดูมีอะไรด้วยนะคะ ลองดูหรือว่าจะเป็นของร้านอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องของร้านออม แค่เป็นทรงประมาณนี้ ทุกคนสามารถไปหาดูกันได้ เป็นทรงแบบทรง A mini skirt อย่างเงี้ย น่ารักน่ารักนะ แล้วก็อีกหนึ่ง item ที่ฮิตมากในช่วงนี้ แล้วก็คิดว่ามีติดตู้ไว้ น่าจะได้ใส่บ่อยๆนะคะ นั่นก็คือ maxi skirt ไม่ว่าจะเป็นทรงแบบที่ออมมีแบบนี้ นะคะ หรือว่าเป็นทรงยาวนะ อันนั้นก็คือได้หมดเหมือนกัน ทุกคนสามารถเลือกที่มันเหมาะกับตัวเองได้ หรือว่าจะเป็น midi skirt ก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวออมรู้สึกว่าพวก maxi อ่ะ สาวตัวเล็กใส่อ่ะ อาจจะหายากนิดนึง บางทีอาจจะยาวเกินไป ทุกคนสามารถแบบไปเลือกดูได้ ออมว่ามันเป็นอะไรที่มีติดตู้ไว้แล้วใส่ง่าย อย่างแค่ maxi skirt ตัวเดียวใส่กับ baby tee หรือ tank top หรือ tube top ก็คือจบใส่แล้วสวย ต่อมาคือแก๊ง cargo ค่ะทุกคน cargo มีหลายทรงมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่ออมมองว่ามีติดตู้ไว้คือแบบกันตายได้นะคะ ทำให้ลุคดูมีอะไรทั้งๆที่เราใส่แค่เสื้อกางเกงจบอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือ อันแรกก็จะเป็นทรงนี้เป็นทรง cargo basic ที่ทุกคนสามารถเห็นได้ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ขาจะเป็นขาจ้ำเนาะ อันนี้เป็นของ Stayslay นะทุกคน ที่ออมหยิบมาเพราะว่าออมชอบของร้านตัวเองที่สุดนะคะ เพราะว่าคิดมาแล้วว่าจะทำแบบไหนอะไรยังไง มีกระโปรงกระเป๋าแล้วก็ใส่กระเกาะอกตัวเดียวคือจบ จบเลยไม่ต้องคิดเยอะผ้าใบหนึ่งคู่ออกจากบ้านได้เลย คือชอบมาก ผ้าดีผ้าหนานะคะ ลองไปดูได้ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่ออมเพิ่งได้มาแล้วออมชอบมากเหมือนกันก็คือ H and M อะออมเอาให้ดู อันนี้คือ H and M ซึ่งน้องจะมีความเป็นคนละทรง ทุกคนเห็นไหม เขามีความเป็นคนละทรง แต่ว่าอันเนี้ยจะมีความใส่ง่าย อันนี้จะทำให้ลุคดูแบบดูเต็มกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะ อันนี้ออมซื้อมาสองสีเลยเพราะออมชอบมาก ส่วนอันนี้มันก็มีครบสามสีนะของร้านตัวเองเหมือนกันนะคะ แล้วออมเชื่อว่าแบบร้อยละแปดสิบอะเพื่อนๆน่าจะมี cargo เพราะฉะนั้นเลือก cargo ที่เหมาะกับตัวเองนะคะ แล้วก็เลือก cargo ที่ทรงสวยอาจจะจ่ายแพงหน่อย แต่ว่าเป็น cargo ที่ใส่ได้บ่อยๆ ดีกว่าซื้อมาแล้วใส่ได้ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือเลือกทรงกันดีๆ เลือกที่มันเหมาะกับหุ่นของตัวเองนะคะ ต่อมาเป็น Basic Dress ค่ะทุกคน ซึ่ง Basic Dress เนี่ยก็มีได้หลากหลายแบบส่วนตัวออมตีความคำว่า Basic Dress ได้ว่าเป็นสีสีล้วนๆ เรียบๆ ง่ายๆ ไม่ต้องมีลวดลายอะไรเยอะนะคะ เป็นทรง basic basic ซึ่งตัวที่ออมจะเอามาแนะนำอ่ะ อันนี้เป็นของ Atipashop เขาเป็นเดรสแบบ maxi นิดหนึ่งสำหรับคนอื่นอาจจะ midi แต่ว่าออมคือ maxi เลย ซึ่งออมมาชอบมากนะ อันนี้ก็คือทรงสวย เก็บทรงสวยนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูเหมือนกันว่าอันนี้เป็นทรงยังไงเนาะ หรือว่าจะเป็นทรงประมาณนี้ก็ได้ทุกคนเห็นไหม น้องจะมีความ basic แบบ basic สุดๆ easy สุดๆ ใส่เดรสตัวเดียวจบ รองเท้าแตะออกจากบ้านได้เลย สีพื้นๆ เรียบๆ ง่ายๆนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำให้มีติดตู้ วันไหนที่คิดอะไรไม่ออกว่าอยากใส่อะไรก็หยิบเดรสมาใส่ได้จบเลย ต่อมานะคะจะเป็น sneaker คู่ใจก็คือออมอยากแนะนำให้เพื่อนๆมี sneaker ติดบ้านสักหนึ่งคู่ อาจจะขึ้นอยู่กับสไตล์ด้วย ถ้าสมมติสไตล์เพื่อนๆไม่ใช่คนที่แต่งตัวกับ sneaker อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ วันนี้ฉันอยากแบบสปอร์ตหน่อยอะไรเงี้ย มีการมี sneaker ดีๆ สักหนึ่งคู่ เข้ากับตัวเองสักหนึ่งคู่ แล้วใส่ได้บ่อยๆเนี่ย ก็คุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ ส่วนตัวออมนะ ณ ปัจจุบันที่ออมชอบมากๆเลยอะมีสองคู่นะคะ ก็คือเป็น Samba โอ จี กับตัว New Balance รุ่นนี้ New Balance อันนี้คือใส่สบายมาก ออมใส่เดินเป็นกิโลกิโลกิโลแบบหลายโลก็คือเอาอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคู่ที่ basic ใส่ง่ายใส่ได้กับทุกชุดจริงๆ ทุกตัวที่ออมกล่าวมาคือสามารถใส่กับคู่นี้ได้หรือคู่นี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มี sneaker ที่มันเหมาะได้กับทุกชุด match ได้กับทุกชุด หรือว่าคู่ใจของเราอ่ะ มันเป็นอะไรที่ทำให้เราแต่งตัวง่ายขึ้นมากๆ คิดอะไรไม่ออกก็หยิบรองเท้าคู่นี้มาใส่จบ การใส่รองเท้าซ้ำเสื้อผ้าซ้ำไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ เพราะฉะนั้นคือการที่เรามี item ที่เราชอบแล้วก็เข้ากับเรามากๆ สักหนึ่งคู่มัน มันโอเค มันคุ้มค่ากับการลงทุน ต่อมาเป็นอีกหนึ่งอันที่ออมมองว่ามันสามารถ complete look ได้นอกจากกระเป๋านะคะ นั่นก็คือ accessory ค่ะ ซึ่ง accessory เนี่ยก็อันนี้คือแล้วแต่คนเลยว่าทุกคนอยากทำประมาณไหนอยากใส่ประมาณไหน แต่ว่าส่วนตัวออมอะออมชอบ accessory ที่มัน basic ใส่ง่ายอะอย่างเช่น ต่างหู Dior ที่มัน basic ลาย plain ๆแล้วเราใส่ได้บ่อยๆ อย่างที่ออมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าออมจะลงทุนกับ accessory เพราะว่าเป็นอะไรที่ออมซื้อไม่บ่อยแล้วก็ใส่ซ้ำๆนะคะ ก็เลยจะเอ่อค่อนข้างที่จะใช้น้องทุกคู่บ่อยหมด เพราะว่าทางเราแบบไม่ได้มีเยอะ แต่เลือกที่จะมีคู่ที่ได้ใส่จริงๆนะ ก็ประมาณนี้นะคะออมคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็น สิบ ไอเทมที่ออมอยากมาแนะนำว่าเอ้ยทุกคนควรมีติดตู้นะ อาจจะตรงใจกับเพื่อนๆ หรือไม่ตรงใจกับเพื่อนๆได้นะคะ สามารถนำไป adapt หรือว่านำไปเป็นไอเดียได้เนาะหรือว่าใครตามหาอะไรทรงประมาณนี้ก็ลองมาดูพิกัดในคลิปนี้ได้นะคะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ไม่รู้จะแต่งอะไรเสื้อผ้าเต็มตู้แต่คิดไม่ออกอะไรเงี้ยได้เนาะวันนี้ก็คือต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะ คลิปนี้ตั้งใจทำมากนะ แบบคิดนานมากว่าจะหยิบอะไรมาพูด ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะโอเค วันนี้คือต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย